สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆวันนี้วันอาทิตย์ครับ ก็วันนี้ตื่นขึ้นมาก็มาทำความสะอาด ต้นไม้นิดๆหน่อยๆครับวันนี้มีออเดอร์ครับ ต้องไปขุดไม้ให้ลูกค้า ตะโกสักสิบต้นครับ พอดีมีอาจารย์ท่านหนึ่งสั่งไว้ ก่อนจะไปเข้าป่าก็ขอแต่งไม้สักหน่อยครับไม่ค่อยมีเวลาเลยครับทำงาน ด้วยเข้าสวนด้วยโอ้โหไม้ดัดผมไม่มีเวลาแต่งครับแถวแต่บอนไซนี่ครับ เต็มสวนยังไม่ได้แต่งครับครับวันนี้มา present นี่ครับเป็นไม้ขบวนเก้ายอด เป็นไม้วิชาครับ ไม่ค่อยมีเวลาแต่งครับจริงๆข่อยต้องแต่งนั้นแต่งบ่อยๆครับ ถ้าแต่งบ่อยๆพุ่มเขาจะแน่นครับเนี่ยครับ แล้วแต่งข่อยเราอย่าไปแต่งเป็นลูกทรงลูกแก้วครับสมัยก่อน สมัยสมัยก่อนพวก ที่คนแต่งข่อยเขามากจะแต่งเป็นรูปทรงลูกแก้วลูกแก้วจะกลมๆครับไม่ค่อยสวยครับ แต่งเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวครับ เดี๋ยวนี้เขาจะฮิตแต่งพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวครับแล้วไม่ต้อง แต่งพุ่มใหญ่ครับ แต่งพุ่มเล็กๆเล็กๆเพราะว่าไม้ไม้ดัดนี้เราจะโชว์โครงต้นครับ พุ่มนี้จะเป็นอีก กรณีหนึ่งที่เอาไว้เป็นประดับให้มันเก้ายอดครับ ตามตำราเขาจะเล่นเก้ายอด มีตั้งแต่สามยอดห้ายอดเจ็ดยอดเก้ายอดครับ นี่ผมยังแต่งไม่เสร็จครับเพราะว่า ด่วนด่วนด้วยแต่งคร่าวๆไว้ก่อนไม่ให้มันรก จริงๆข่อยต้องแต่งบ่อยๆครับ ถ้าแต่งบ่อยๆเราก็ มันจะไอ้นะครับ ใบเล็กสวยแล้วครับเต็ม ถ้านานๆแต่งมันจะไม่ค่อยสวยครับมันจะเป็นใบใหญ่ นี่ครับเยอะแยะไปหมดเลยครับ นี่ครับรกรุงรังเลยครับ <laughs> ตัวไหนไม่สวยผมก็ตัดเลยครับเนี่ย ตัดทำเป็นบอนไซสร้างบอนไซเลย ครับเมื่อวานนี้ก็แต่งนี่ครับ รกไปหมดครับอันนี้เดี๋ยวต้องเคลียร์หน้าบ้านทั้งใน ครับมีต้นตายก็มีครับ ต้นตายก็ปล่อยไป ครับถ้าเราไม่ได้แต่งมันจะบวมครับต้องขยันแต่งบ่อยๆแขว ตัวนี้อนาคตไม่แน่ครับ เนี่ยรากเขาสวยมากเลยขด ผมจะตัดนี่ครับ ตัดเนี้ย โชว์รากทำบอนไซครับ เนี่ยถ้าไม่ได้แต่งเราก็จะบวมเงี้ยครับ ไม้จะบวมหมดเลยครับ โอเคครับเพื่อนเพื่อนวันนี้ต้องรีบ ไปตลาดก่อนนะครับถ้ายังไงได้ไม้อะไรสวยๆมาเดี๋ยวอัปเกรดให้ดูนะครับสวัสดีครับ